สแกนคาร์นี้เรามาพบกับ Compact Car ค่ายตาดาว Mercedes-Benz C สองร้อย เอ เอ็ม จี สำหรับ Mercedes-Benz คันนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าเป็นตัว Facelift แล้ว และรถออกจากศูนย์ Benz Thailand มาดูส่วนประกอบรายละเอียดกันได้เลย กระจังหน้ามาพร้อมกับโลโก้ Benz แน่นอนจะต้องมีเส้นโครเมียมเป็นเอกลักษณ์ มาพร้อมกับไฟนะครับ ตัวนี้ไฟ แอล อี ดี ตัดหมอกด้านล่างกับไฟที่เป็นซีนอน กระจังหน้านะครับคันนี้ได้เปลี่ยนชุดแต่งเป็นของ เอ เอ็ม จี จะมีช่องรับลมที่กว้างกว่าปกตินะครับ ต่อไปมาดูด้านข้างนะครับ มาพร้อมกับโป่งซุ้มล้อขนาดใหญ่ และคันนี้พิเศษตรงล้อ เอ เอ็ม จี นะครับ ขอบ สิบเก้า ด้านข้างโลโก้ Blue Efficiency แน่นอนครับ ตัวนี้เป็นเครื่องตัว Turbo Charger แล้วประหยัดพลังงาน และช่วยลดโลกร้อน กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัว มาดูด้านหลังกันบ้าง ไฟท้าย แอล อี ดี ทั้งไฟเบรกและไฟถอย ด้านล่างท่อคู่ สองฝั่งซ้ายขวา พร้อมกับ diffuser หลังที่เปลี่ยนมาใหม่ รับกับกันชน เอ เอ็ม จี เข้ากับรถมากๆ ภายในนะครับ ตามสไตล์เบนซ์คอนโซลดำแน่นอน ตัดกับลาย piano black ที่เป็นสีดำ พร้อมกับขอบโครเมียม ตัดลายอีกทีหนึ่งเพื่อความสวยงาม Airbag แปด ใบแน่นอนครับ Full Option Air Digital แยกระบบซ้ายขวาควบคุมคนละฝั่งเลย พวงมาลัย Multi Function Cruise Control มีให้ครบๆนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังไฟฟ้าค่อนข้างกระชับและนั่งสบาย มาดูหัวใจกันบ้าง สำหรับเครื่อง หนึ่งจุดแปด ลิตร Turbo Charger ให้แรงม้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แรงม้า อัตราการเร่ง ศูนย์ถึงร้อย ได้ภายใน เจ็ดจุดหนึ่ง วิ อัตราการกินน้ำมันได้ถึง สิบหก โลลิตร ถือว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมากๆ ช่วงล่างคันนี้ออกแบบมาแบบสปอร์ต แต่ไม่แข็งกระด้าง เหมาะกับการใช้งานทั้งในกรุงเทพ และวิ่งทางไกลต่างจังหวัด แถมประหยัดน้ำมันอีกนะครับ ด้านหลังค่อนข้างกว้างห้องโดยสาร นั่งหัวเข่าไม่ติด หลังเบาะโอบกอดกระชับ นั่งสบายนะครับ คันนี้เหมาะสำหรับครอบครัวเดินทางไกลก็ไม่เมื่อย หรือใช้งานในกรุงเทพสบายมากครับ ไปกันได้หลายๆคนนะครับ นอกจากด้านหลังที่นั่งสบายแล้ว เรายังมีแอร์ ปรับสำหรับผู้โดยสารด้านหลังด้วยนะครับ เหมือนเดิม แล้วมาพบกับ Benz ซี สองร้อย ได้ที่ ScanCar